สวัสดีครับ ผมอาจารย์จาบทวียศจากรายการ TV กะโหลกกะลา วันนี้เราจะมารีวิวเกี่ยวกับเรื่องเครื่อง อุปกรณ์ในการ control การใส่ปุ๋ยอัตโนมัติ ในฟาร์มปลูกแอโรโปนิกส์ของเรานะครับ ไม่ว่าจะปลูก indoor ปลูก outdoor หรือจะปลูกที่เป็น greenhouse นะก็สามารถทำได้ เครื่องนี้เราเรียกว่าเครื่อง control ค่า EC นะครับที่เราใช้ปุ๋ย เอ บี เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันครับง่ายๆ ไม่มีอะไรยากเลยนะครับ ถ้าพวกเราสนใจที่จะติดต่อหรือติดตาม การทำงานของอาจารย์นั้น ก็ดูตรงนี้เลยครับ รายการ TV กะโหลกกะลาเนี่ยนี่เป็น ไลน์ ไอ ดี นะครับเป็น ไลน์ ไอ ดี นะครับเป็น at sign TV กะโหลกกะลาตามนี้เลยนะครับก็สามารถจะติดตามเราได้ตลอดนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าไอ้เครื่องเนี้ยมันจะติดตั้งยังไงมันจะ control ไงและมีหลักการอย่างไร เดี๋ยวดูกันครับ ก่อนอื่นเรามาดูการทำงานของเครื่องตัวนี้ในไดอะแกรม เพื่อให้พวกเราดูกันง่ายๆนะครับ เราขอแบ่งไดอะแกรมออกเป็นสองส่วน ส่วนที่หนึ่งก็คือเป็นถังปุ๋ย ส่วนที่สองก็คืออุปกรณ์ control ที่เรากำลังพูดถึงอยู่นี่แหละ เริ่มต้นขออธิบายดังนี้นะครับ เริ่มต้นจากถังปุ๋ย น้ำปุ๋ยจะถูกสูบขึ้นมา แล้วก็จ่ายลงไปในระบบ ฟาร์มของเรานะครับ จากนั้นจะมีน้ำปุ๋ยบางส่วนเนี่ยถูกสูบขึ้นมาทำการทดสอบว่าตอนนี้ปุ๋ยของเราเนี่ยค่าปุ๋ยมันลดลงมาหรือยัง ถ้าค่าปุ๋ยมันลดลงมาเรียบร้อยแล้วนะครับ สัญญาณก็จะถูกส่งเข้ามาในกล่อง control กล่อง control ตัวนี้ก็จะส่งสัญญาณเข้ามาที่ปั๊มเล็กๆของเราสองอัน เราเรียกว่าปั๊มโดสนะครับไอตัวปั๊มโดสตัวนี้ก็ทำการต่อเข้ากับตัวปุ๋ย เอ บี นะครับ แล้วก็ทำการสูบปุ๋ย เอ บี เนี่ยจ่ายลงไปในถังปุ๋ย เพื่อทำการเติมให้ตัวปุ๋ยเนี่ยมันมีค่าเท่าเดิมนะฮะ จากนั้นเรามีของแถมนิดนึงนะครับ เราก็จะมีตัวปั๊มน้ำอีกตัวหนึ่งนะฮะเข้าทำการช่วยเหลือในการกวนน้ำปุ๋ย เป็นยังไงบ้างครับ สักครู่นี้เราได้ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องไดอะแกรมและการทำงานของไอตัว control เราร่วมกับไอตัวไดอะแกรมเราก็จะเห็นการทำงานของมันนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจริงๆแล้วเนี่ยในไดอะแกรมเนี่ยมันมีอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยอุปกรณ์ต่างๆเหล่านั้นนะเวลามันเทียบกับไอตัว control ของจริงแล้วเนี่ยหน้าตามันเป็นอย่างไร เดี๋ยวดูกัน โผบตัวนี้เป็นเครื่องวัด ในการเช็คค่า ปุ๋ย เอ บี ว่าค่ามันลดลงมาหรือยัง ตัวนี้คือปั๊มโดส เอ บี เป็นปั๊มน้ำที่ทำการสูบ เอ บี เข้าไปผสม ตรงนี้คือปั๊มกวนไว้สำหรับกวนปุ๋ย เอ บี ให้เข้ากัน เอาละครับ ต่อไปนี้เป็นการทดสอบจริงละนะครับ แต่อย่าลืมนะครับนี่เป็นการรีวิวนะครับ เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็ใช้วิธีการสมมุตินะครับ โดยเอาไอ้ตัวเครื่องเนี่ยเสียบเข้าไฟแล้วก็ทำการวัด นะวัดกับน้ำเปล่าๆนะครับ โดยสมมุติว่าน้ำเปล่าๆเนี่ยเป็นน้ำปุ๋ยโอเคไหมฮะ เริ่มต้นมาอย่างนี้ครับ หลังจากที่เราเสียบปลั๊กลงไปเรียบร้อยแล้ว เราต้องเราต้องทำการทดสอบไอ้ตัวโผบก่อนนะฮะกับเครื่องตัวนี้ก่อนว่า ถ้าโผบเนี่ยมันตั้งไว้เฉยๆไม่มีทำการวัดเนี่ย ไอ้ตรงหน้าปัดเนี่ยที่มันเกิดขึ้นมาในหน้าปัดของ EC เนี่ยมันจะต้องเป็นศูนย์ศูนย์ดูซิว่าเป็นศูนย์ศูนย์ไหมนะฮะนี่เกิดการทดลองอันแรกละ อันที่สองนะครับเราจะทดลองต่อไปอีกนิดหนึ่งนะครับ ก็คือว่า ถ้าเอาตัวโผบเนี่ยไปแหย่ลงไปในน้ำเปล่า นะค่าตัวนี้จะต้องขึ้นมาค่า EC ต้องขึ้นมานะเพราะฉะนั้นอันทดสอบที่สองก็คือเราโผบไปไปแหย่ดูดิมีค่าขึ้นไหมถ้าค่าขึ้นมาก็แสดงว่า เครื่องทำงานนะฮะแล้วก็ไอ้โผบเนี่ยทำงานดีนะฮะต่อไปเราจะทำการทดสอบไอ้ตัวปั๊มโดสนะฮะไอ้ตัวปั๊มโดสที่ปั๊มไอ้ปุ๋ย เอ บี เนี่ยเข้าไปโดยการทดสอบอย่างนี้ครับวิธีการทดสอบก็เราสมมุติว่านะเราสมมุติว่าไอ้ตัวเครื่องตัวเนี้ยมันจะทำการตั้งค่าได้เนี่ยมันจะตั้งค่าว่าสมมุติถ้าเกิดอยู่ดีเนี่ยเออเรามีถังปุ๋ยอยู่นะแล้วก็เกิดอยู่ดีๆเนี่ยไอ้ตัวค่าของถังปุ๋ยเนี่ยมันลดลงมานะโดยผมเนี่ยวัดมาแล้วค่าเนี่ยค่าค่าโลมันเนี่ยลดลงมานะค่าโลคือค่าต่ำสุดนะค่าโลมันที่เราตั้งไว้ในเครื่องเนี่ยมันลดลงมาสมมติมันลดลงมาถึงสองเนี่ยนะลดลงมาถึงสองเนี่ยไอตัวไอตัว ไอตัวไอปั๊มโดสจะต้องทำงานนะที่ต่างว่าค่า EC ของของของที่เราตั้งตั้งไว้เนี่ย minimum เนี่ยเราตั้งไว้ที่สามสมมติเราตั้งไว้ที่สาม แต่อยู่ดีๆเสร็จปุ๊บในผมเนี่ยมันวัดได้สอง นะเพราะฉะนั้นไอตัวปั๊มโดสจะต้องทำงานนะเพราะนั้นเดี๋ยวลองดูดิว่าเเดี๋ยวเราลองปรับไอตัวค่า EC เนี่ยนะครับว่าตั้งมาที่สามเนี่ยนะแล้วเราวัดค่าน้ำได้ที่สองเนี่ยดูดิไอปั๊มโดสมันทำงานไหมนะเปรียบเสมือนว่าเดิมเนี่ย ค่า EC ในถังปุ๋ยเนี่ยมันสามนะพอปุ๋ยพอพืชมันใช้ไปเรื่อยๆลดลงมาจนถึงสองไอ้ผมมันส่งสัญญาณไปเนี่ยดูดิว่าไอ้ปั๊ม dosing เนี่ยมันทำงานไหมนะครับโอเคนะถ้ามันทำงานก็จบไปตรงนี้อีกอันหนึ่งเราลองทดสอบใหม่อีกทีหนึ่งว่าสมมุติใหม่สมมุติใหม่สมมุติว่าน้ำในถังปุ๋ยเนี่ยเนี่ยมันได้เออมันเออมันได้ สองนะน้ำในถังปุ๋ยเนี่ยเราเราตั้งเออมันคือได้สองแต่เราตั้งค่า low เนี่ยเราตั้งค่า low เนี่ยขอให้ตัวเนี้ยไว้ที่ศูนย์สมมตินะเราตั้งว่า low ไว้ที่ศูนย์เราตั้งไว้ที่ศูนย์ นะเพราะฉะนั้นเมื่อไอตัวน้ำในถังปุ๋ยมันสองมันก็เกินอยู่เพราะเกินอยู่สิ่งที่มันต้องการก็คือไอ้ปั๊ม dosing จะต้องไม่ดูดไอ้ตัว เอ บี เนี่ยเข้าไปผสม เนี่ยดูที่ว่ามันดูดไหมนะปั๊ม dosing จะต้องหยุดการทำงานเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราดูดูดูอย่างนี้ครับโอเคนะครับ
ครับผมทดสอบอุปกรณ์ EC Controller นะครับ ตอนนี้เราเสียบปลั๊กไฟบ้านแล้ว สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เราจะทำการกดปุ่ม Switch Power นะครับ ตอนนี้หน้าจอแสดง ค่าที่ ศูนย์จุดศูนย์ เนื่องจากโผบตอนนี้เรายังไม่ได้ทำการวัดแช่ เราจะทดสอบปุ่ม auto นะครับ ไฟ auto ขึ้น จะทำงานก็ต่อเมื่อเราตั้งค่าที่ low เทปไปปุ่มที่ hand ไฟแดงนะครับ ปั๊ม dosing ทำงาน ปั๊มน้ำวนตัวนี้ทำงานนะครับ อ่า โอเค เราจะทำการ วัดค่าในแก้วนี้จะเป็นน้ำเปล่า น้ำประปาเนี่ยนะครับ จะดูนะครับว่าขึ้นไหม ตอนนี้อ่านค่าได้ที่ ศูนย์จุดสองสาม นะครับ เราจะลองเซตค่า low ดูว่าจะทำงานไหม เราไปที่ปุ่มเซต เลือกไปที่ low นะครับ ตะกี้มันวัดค่าได้ที่ ศูนย์จุดสอง นะครับ เราจะดูว่าเครื่องทำงานไหม ถ้าเราตั้ง ถ้าเกิดว่า ค่ามันต่ำไปที่ กว่าไปที่ สักสามแล้วกันเนาะ อ่า สาม มากด confirm นะครับ ตอนนี้สวิตช์ทำงานทั้งหมดแล้ว ปั๊มทำงาน ปั๊มน้ำมันทำงาน เนื่องจากว่าค่า ตัว EC Controller มันต่ำกว่าสามนะครับ ไหนเราจะทำการกลับไปที่ศูนย์ใหม่ ตั้งไปที่ศูนย์เลย เหมือนเดิม อ่าวันนี้ตั้งเป็นศูนย์แล้ว เครื่องก็หยุดทำงาน เนื่องจากว่า ค่าตัวนี้มัน มันสูงกว่าศูนย์ ตัวระบบจะไม่ทำงานนะครับ ถือว่าใช้งานได้นะครับผม